One Day Vlog with me ไปดูคอนพี่เตนล์กันค่ะ เปิด vlog มาวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตี 2:50แล้ว แต่ก็ยังไม่นอนนะ เพราะว่ายังดูซีรีส์จีนอยู่เลย เอาจริงครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราไปดูคอนพี่เตนล์มันก็เลยแบบ มีความตื่นเต้นนิดนึง คือทำอะไรอะอ๋อ หาแผนผัง Impact นะคะทุกคน เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราไป Impact เหมือนกัน ก็คือยังนั่งหาผัง Impact เพราะว่ากลัวไปหลงในนั้นอยู่ ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะคะทุกคน7:12นั้นเราคิดว่ามันแบบตื่นเช้ามากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่เราต้องไปเอาพวก giveaway ใดๆแล้วก็กว่าจะไปถึงอีกใช้เวลาแบบในการเดินทางนานพอสมควรเลย ก็เลยต้องรีบตื่นมาขึ้นหน้าขึ้นผมอะไรต่างๆนิดนึง และนี่คือ outfit ของเรานะคะ เป็นแนวแบบลูกไม้มาก แต่ว่าตอนแรกจะใส่กางเกงนะคะ แต่ถ้ากระโปรงตัวนี้มันไม่ได้ใส่ครั้งนี้ก็จะแบบไม่ได้ใส่แล้ว ก็เลยเอามาใส่หน่อย ไม่รู้เข้ากันหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวลองใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือแวะมาถ่ายหน้ากระจกนิดนึงนะคะ เพราะให้มันเห็นถึงความต่างระหว่างก่อนแต่งตัวกับหลังแต่งตัว แต่มันผมแบบรังนกมาก แล้วก็แวะมาเป่าผมนิดนึง อันนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปมาร์กหน้าต่อ คือมาร์กหน้าสบายใจเกิน ไม่รู้เลยว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คือเรามาเปิดฟังเสียงที่ตัวเองอัดคลิปไว้นะคะ ปรากฏว่าเราพูดคำว่าแบบเยอะมาก คือเดี๋ยวพูดคำว่าแบบ แล้วเราก็จะเริ่มมหากาพย์การแต่งหน้าแล้วนะคะ เริ่มจากการลงคอนซีลเลอร์ก่อน ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าคอนซีลเลอร์มันเข้มไปเปล่านะ แต่ก็คือมันซื้อไว้ก่อนที่แบบว่าเราจะเริ่มทาครีมอะไรพวกอย่างงี้ มันก็เลยมีความเข้มกว่าหน้านิดนึงเนาะ แต่ว่าก็ยังทาต่อไป ปัญหามันอยู่ที่รองพื้นนะคะ คือเราใช้รองพื้นที่เหมือนแบบตัว tester เนาะ เราเคยรู้สึกว่ามันดี แต่ว่าตัว tester ตอนนั้นน่าจะเป็นคนละสีกัน พอลงรองพื้นไปแล้วก็เฮ้ แบบเฮ้ หน้ามันคนละสีแบบว่าวะ แล้วก็ยังคิดว่า trust the process นะมอง <laughs> มองไปมองมาก็เข้มไปไหมนะ ทีนี้ก็แบบคิดว่าเราลองทาไปก่อนละกัน แล้วทีนี้ลำบากว่าคือพอมันทาเสร็จแล้วเนี่ย เราเอาไปทาคอ แต่คือคอมันก็แบบ มันก็คนละสีอะทุกคน มันเข้มกว่าคออีกอะก็เลยต้องลงไปเซเว่นนะคะ ไปหารองพื้น ปรากฏว่ารองพื้นในเซเว่นก็ยังเข้มกว่าอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องสั่งรองพื้นมา คือมันแบบอะไรก็ไม่รู้อะนี่นะคือแต่งเสร็จแล้ว ทำหน้าอะไรนะ นี่นะคะ แล้วก็ <laughs> ที่บอกว่าถ่ายให้เปรียบเทียบกับเมื่อกี้ คือมันก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะ แต่อยากให้ทุกคนเห็นพวงกุญแจตรงกระเป๋ามาก น่ารักมาก แล้วเราก็นั่งวินไป MRT นะคะ แล้วก็นั่งจาก MRT ไป BTS เนาะ แล้วเราก็คือเหมือนกับว่าเราเข้าใจผิดว่ามันต้องไปต่อแบบต้องไปจ่ายอีกรอบ แต่คือจริงๆแล้วเรากดศรีรัชได้เลย ก็กลายเป็นว่าเหมือนเราแบบเดินตามรถเรียกคนอื่นไป เพราะว่าเรากลัวหลงแล้วมันก็เลยสถานี แต่โชคดีที่เราแบบสะกิด lovely คนนึงเขาก็บอกว่าเออแบบนั่งเลยแบบไม่เป็นไรแบบจะเสียค่าปรับได้อะไรอย่างนี้ คือ lovely ใจดีมากแล้วเขายืนรอเราเสียค่าปรับด้วยไปด้วยกันอ่ะเพราะเราบอกไปด้วยกันไหมคะอะไรเงี้ย คือ lovely น่ารักทุกคนจริงๆ เราก็มาเราก็แบบแยกกับเขาเพราะว่าเขาต้องไปเอาบัตรเนาะ ก็ลองมาแบบเก็บของแจกแต่คือพอเข้าไปจริงๆอะทุกคนแบบ คือคนเยอะมากแล้วไม่กล้าขอใครเลยคือ introvert แบบเข้าสิงสุดๆ นี่คือเห็นนี่มีคนแบบยื่นมาให้นะ คือเลิฟลี่ใจดีมากแบบเขาเดินเอามาให้อะทุกคนแล้วเราก็มานั่งพักเพราะว่าเรารู้สึกแบบ เหนื่อยแบบบอกไม่ถูกเพราะคนมันเยอะมากๆแล้วแบบไม่ได้เจอคนเยอะนานเนาะ
แล้วเราก็ไม่กล้าทักหรือว่าแบบชวนใครคุยด้วย
ก็เลยมานั่งเก็บของตรงนี้ แต่คือของแจกอะน่ารักมาก แต่อันที่เราอยากได้มันหมดแล้วเพราะว่าแบบคนต้องการเยอะเนาะ ก็มานั่งเก็บ แต่คือทุกคนอยากให้ดูสิ่งนี้ เป็นพวงกุญแจ น่ารักมาก คือแบบเราสามารถแบบหยิบมาดูตลอด แต่คือเราก็มากินข้าวนะทุกคน เคยได้ยินไหมที่แบบว่า ถ้าแบบกินข้าวไม่อร่อยนี่คือวันนี้จะแบบ ไม่ค่อย complete ซึ่งข้าวเนี้ยมันดูน่าอร่อยแต่ว่ามันเย็นมาก คือไส้มันเย็นมาก แล้วตอนรู้สึกแบบไม่ค่อยดีแล้วแบบเออวันนี้มันผ่านไปได้ยากจัง แต่ก็คิดว่ายังไม่เจอพี่เตนไงทุกคนใช่ไหม ยังไม่เจอพี่เตน เจอพี่เตนแล้วทุกอย่างก็คงดีเอง ซึ่งจริง แล้วก็มานั่งเล่นรอแบบรอเพื่อนมานะคะ ผ่านการนั่งวินมาสองรอบผมมันก็จะแบบเสียทรง ก็เลยต้องมานั่งแบบหนีบผมไว้นะคะ ให้มันเป็นทรงขึ้นหรือเปล่า แล้วหลังจากนี้ก็แทบไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะมากแล้ว เราก็ได้ไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ออกมาข้างนอกแล้วทุกคนดูนะ คนเยอะมากมากแล้วก็เดินตามหาเพื่อนนะคะ ทุกคน แต่ว่าคือหาเพื่อนไม่เจอเราก็แบบเกือบบอกเพื่อนไปว่ามึงกูคนที่ใส่เสื้อสีม่วงไง แต่คือลืมว่าตรงนั้น <laughs> เสื้อสีม่วง ม่วงไหนคือเพื่อนของเรากันเนาะ ก็เดินหาอยู่งั้นอะแต่ก็แบบไม่เจอจนเพื่อนเดินมาหานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความกล้าเดินไปนั่นไปนี่มากขึ้นพอเจอเพื่อน แล้วที่สำคัญก็คือได้ถ่ายรูปนะทุกคนดูสิ ฟินอะแล้วก็มาเหตุการณ์นะคะ ตอนนั้นคือเกือบกรี๊ดนะทุกคนมันน่ารักมาก ก็เลยเซลฟี่ไปหนึ่งแชะ ก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ
วันเสาร์ วันนี้เต้นไม่รู้เป็นวันไหนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาทำให้วันเสาร์มันแบบร้อนแรงกว่าวันอาทิตย์ แต่ยัง พวกเราจะ ไปเพลงสุดท้ายกันเลยดีไหม ไม่เอา ไม่เอา โอเค เรามาคุยอะไรกันดีเหรอ ชั้นสามเห็นชัดใช่ไหมครับ Goodbye.
บ๊ายบาย
ก็คือจบคอนแล้วนะคะทุกคนก็มายืนรอรถตู้แบบนานมากมากๆอะ แล้วก็แบบยังไม่เลิกเห่อกันนะทุกคนก็เลยออกมาถ่ายเล่นหน่อยมาเช็ดหน้าก็แบบ ในหัวคือมีแต่ Enough for me นะทุกคนแบบชอบชุดมากแบบมากๆอะ แล้วก็แบบมานั่งดูรูปดูดิน่ารักอะคือเพื่อนถ่ายให้น่ารักมากทุกคน มีความสุขมากอะแบบ แล้วหลังจากนั้นแบบอาทิตย์หนึ่งเราก็ยังแบบมีความสุขอยู่เลยอะคือพี่เต้นสามารถจัดคอนอีกได้เลยค่ะ